เด็กๆเก็บ โครงการ CCS ครับว้าวได้อะไรบ้างลูกมายา น้อง Good ครับหลายที่อยู่นะลูกนู่น มีผักบุ้งมี มะเขือเปราะลูกไปนู่นด้านโน้นนะเล็กนี่คือ CCS ของพวกเราที่เคยปลูกเอาไว้ไงลูก ด้านโน้นแล้วลูกไปด้านโน้นครับ ใช่ใช่ครับเด็กวันนี้ปลูกเองตัดเอง โอ้ว้าว
มันไม่ใช่มะเขือธรรมดามันคือมะเขือ
มะเขือใช่ เด็กๆน่ารักมากเวลาปลูกไม่รู้ว่าอะไรต่ออะไรเวลานี้ต้นโอ้โห นี่แหละครับคือความภูมิใจครับวันนี้มาเก็บเองเลย CCS Latvia Wellness ครับท่านผู้ชมครับ ไปแล้วไปเก็บนู่นนั่นคือผักบุ้งข้าวโพดอย่าเพิ่งหักนะลูกข้าวโพดยังไม่แก่นะครับ เอาผักบุ้งกับมะเขือนะครับ พริกเก็บลูกพริกเก็บครับนู่นนะครับนี่มะเขือนี่ลูกเห็นไหมนั่นไงนี่ไง ครับ วันนี้เด็กๆน่ารักมากครับท่านผู้ชม มาเก็บมะเขือเก็บ ผักบุ้งครับ ระวังคัตเตอร์นะจ๊ะลูก <coughs> ครับระวังคัตเตอร์นะลูก
เอ้ยมะเขือ
ข้าวโพดอย่าเพิ่งเก็บนะข้าวโพดอย่าเพิ่งเก็บนะลูกยังไม่แก่นะ ข้าวมะเขือเก็บได้ลูก ท่านผู้ชม เด็กๆน่ารักมากครับ เด็กมาเก็บผลผลิตที่เขาได้ปลูกเอาไว้ครับท่านผู้ชม นี่คือ CCS ของ กลุ่มประเทศ Latvia นะ กลุ่มประเทศ Latvia น่ารักไหมลูก ว้าวเด็กๆมาเก็บผลผลิตด้วยความภาคภูมิใจครับปลูกเอาไว้เมื่อ เดือนที่แล้วนะครับ เด็กๆปลูกเอาไว้ครับ ครบ2 เดือนพอดีท่านผู้ชม แต่ข้าวโพดยังไม่แก่ครับ ดังนั้น การทำ CCS ของ Latvia Wellness จึงตอบโจทย์ที่สำคัญที่สุดนะครับที่ท่านอาจารย์แดนได้กล่าวไว้ว่า ความอยู่อย่าง wellness เนี่ยจะต้องมีอาหารการกินที่เป็นออร์แกนิกส์นะครับปลูกกินปลูกอยู่ปลูกใช้อย่างได้ประโยชน์อย่างแท้จริงนะครับวันนี้ CCS ของ Latvia ก็มาพิสูจน์แล้วนะครับโดยเด็กๆนะครับได้ทำโครงการ CCS ไว้อย่างดีที่สุดเลย2 เดือนที่แล้ววันนี้มาพิสูจน์หลักฐานนะครับ ได้เก็บด้วยความรู้สึก happy นะครับมีความสุขเด็กๆได้ประสบการณ์ดังนั้นการทำโคกหนองนาหรือว่าการทำ CCS Cap Cornerstone ต้องได้ประโยชน์จริงครับท่านผู้ชมวันนี้ได้พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเด็กๆได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ ดังนั้น Wellness รุ่นที่ 3 CCS โดย Latvia ขอเจริญพรขอท่านผู้ชมมีความ